สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ
支援も任せて。
วันนี้ก็กลับมารีวิวเกมมือถืออีกครั้งนะครับ
でも
นั่นก็คือ E.T.E Chronicle นะครับ E.T.E Chronicle เนี่ยเป็นเกมมือถือที่เปิดเซิร์ฟ global อยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าเซิร์ฟเอเชียไหม แต่แน่ๆคือเกมเนี่ยนะครับ ไม่รองรับภาษาไทย แล้วก็มีแค่ภาษาอังกฤษจีนญี่ปุ่นเท่านั้น ตัวเกมนะครับเปิดมาได้สักพักใหญ่แล้วแต่ว่าเปิดเป็นแค่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับ
全力攻撃です。
แล้วก็เพิ่ง สิบสาม มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราถึงได้เล่นกัน โดยเกมนี้นะครับเป็นแนวสาวหุ่นยนต์ตามเคย ก็เอาตรงๆนะครับ มันก็มีความขัดตาในการออกแบบการขี่หุ่นของพวกเธอเหมือนกัน ถ้าลองเล่นแล้วก็จะรู้ครับว่ามันค่อนข้างแปลกๆ โดยแนวการเล่นเป็นเกมแนวเดินยิงนะครับ ซึ่งก็มีปุ่มบังคับนะครับสำหรับในการพุ่งหลบ ปุ่มโจมตี ปุ่มโจมตีพิเศษ แล้วก็ปุ่ม skill แล้วก็ปุ่ม ultimate นะครับ โดยหุ่นนะครับจะแบ่งออกเป็นตำแหน่งแล้วก็ธาตุต่างกันไป
作戦成功。
ซึ่งระบบธาตุเกมนี้นะครับคือศัตรูต้องมีธาตุเดียวกันครับเราถึงจะได้เปรียบ
わらわは北冥の子であるぞ。
โดยการโจมตีพิเศษนะครับจะมีผลอย่างมากกับศัตรูธาตุเดียวกัน ส่วนการโจมตีต่างธาตุนะครับก็นับ damage ปกติไปเลย โดยเกมนะครับแบ่งสนามรบออกเป็นสามรูปแบบก็คือบนบก บนน้ำแล้วก็บนอากาศครับ แล้วหุ่นเองก็จะแยกตามประเภทนี้เช่นกันครับ โดยเรามาพูดถึงหุ่นเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เป็นแนวสาวหุ่นยนต์นะครับ โดยตัวหุ่นก็มีหลายเกรดตั้งแต่ A จนถึง S ซึ่งคนขับก็อาจเป็นคนเดียวกันได้ ซึ่งบางครั้งนะครับถ้าเรามีหุ่นระดับ S สองตัว แต่มีคนขับคนเดียวกัน เราก็ต้องเลือกนะครับว่าจะเอาตัวไหนลง แล้วก็การพัฒนาหุ่นนะครับก็แยกกันอยู่ แม้จะมีคนขับคนเดียวก็ตามนะครับ ซึ่งหุ่นทุกตัวสามารถขึ้นถึงระดับ ยู อาร์ ได้ แต่ว่าการจะขึ้นได้ก็ต้องเปิดกาชาให้ได้ตัวซ้ำ โดยพวกหุ่นเริ่มต้นนะครับที่เกรด A จะมีแค่ร่างเดียวเท่านั้น แต่พวกหุ่นระดับ S นะครับ หากเราอัพได้ถึง rank เอส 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 นะครับ หรือ Triple S นั่นเอง
ただの刈り取り機じゃなければいい。
หุ่นก็จะแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งได้ ซึ่งก็เก่งกว่าเดิมครับ และเราก็ยังสามารถมีอาวุธประจำตัวได้อีกด้วย ซึ่งจะให้โบนัสพิเศษนะครับ เมื่อใช้กับหุ่นยนต์ของตัวมันเอง แต่ถึงไม่ตรงนะครับ ก็ไปใช้กับตัวอื่นได้แค่ว่าโบนัสตรงนี้ก็จะหายไปแค่นั้นครับ โดยการพัฒนาตัวละครเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหุ่นเป็นหลักเลย ประกอบด้วยการอัพเลเวล การอัพ rank การใส่อาวุธ การ overclock ซึ่งที่กล่าวมานี้นะครับ คือตัวสำคัญหลักในการพัฒนาตัวละคร จะมีอีกอย่างนะครับ นั่นก็คือการปรับหุ่นนะครับ ให้ลงสนามรบได้ทุกแบบนะครับ เช่นหุ่นประเภทบินนะครับ ปรับให้สามารถลงสนามที่เป็นน้ำหรือเป็นดินได้ ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะดูขัดๆหน่อย แต่ว่าหากหุ่นประเภทไหนนะครับ
この翼、
ที่มี
私が引き受けた。
ที่ลงสนามรบที่ตัวมันไม่สามารถนะครับ หุ่นเนี่ยก็จะมีโดนลด status อยู่ เพราะงั้นนะครับ ถ้าเราเจอหุ่นตัวไหนที่เราคิดว่าจะใช้ยาวๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือปรับให้มันลงได้ทุกสนามรบครับ
私が引き受けた。
ซึ่งสำหรับการพัฒนาตัวละครนะครับ จะมีปีกย่อยอื่นๆอีก แต่เราก็ไปลองเล่นเองดีกว่านะครับ ด้าน gameplay นะครับสำหรับเกมนี้เมื่อเล่นไปได้สักพักนะครับ ก็จะมีโหมด auto มาให้ ซึ่งก็คือการที่มันบังคับให้เราเล่นนี่แหละครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ดีครับ เพราะว่าการเล่นเกมนี้นะครับ เราจะควบคุม สี่ ตัว แต่บังคับหนึ่งตัวละคร
私からは逃げられない。
เพื่อออกคำสั่งนะครับ ซึ่งผมลองบังคับเองแล้วก็รู้สึกขัดใจหลายอย่างอยู่ สุดท้ายก็เลย auto ได้ยาวๆครับ ซึ่งระบบ auto เองก็ทำมาได้ดีอยู่ครับ ต่อมานะครับที่ลืมไปไม่ได้เลยนั่นก็คือระบบกาชานั่นเองครับ เกมนี้นะครับเมื่อเล่นเนื้อเรื่องไปได้สักพักเนี่ยเราจะได้ระบบกาชาพิเศษขึ้นมานะครับซึ่งมันจะกดกาชาสุ่มให้ ได้ไม่จำกัดนะครับแต่ว่าจะสุ่มครั้งละสิบเท่านั้น ซึ่งการันตีตัวพิเศษระดับ S หนึ่งตัว ประกอบไปด้วยสามตัวนะครับซึ่งก็ดูหน้าตู้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะกดกี่ครั้งก็ได้นะครับจนกว่าจะพอใจอันนี้คือเป็นจุดแรกนะครับที่เราจะได้ตัว S rank กาชาเกมนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับนั่นก็คือส่วนที่เป็นกาชาตู้พิเศษนะครับแล้วก็กาชาตู้ปกติ ซึ่งตู้ปกติก็จะแบ่งเป็นสองแบบอีกเช่นกันก็คือกาชาหุ่นยนต์กับกาชาอาวุธ ซึ่งทั้งสองแบบนะครับ มันจะไม่มีการล็อกตัวนะครับก็คือได้ตัวไหนก็ตามนั้นนะครับ โดยตู้พิเศษนะครับตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวนั่นคือดากอนนะครับแล้วก็จะมีอาวุธประจำตัวด้วยซึ่งถ้าเรากดนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันเองว่าเราจะได้อาวุธประจำตัวไหมซึ่งอาวุธประจำตัวเนี่ยจะมีเรทต่ำกว่าอาวุธเกรด S นะครับซึ่งอาวุธประจำตัวนี้จะใช้แทนคำว่า อี เอ็กซ์ นะครับหรือ Exclusive นั่นเอง โดยอาวุธประจำตัวนี้ผมได้พูดไปแล้วว่ามันใส่กับตัวไหนตัวตัวนั้นแล้วก็จะได้โบนัสพิเศษแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ตรงขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับไปใส่ให้ตัวอื่นก็ได้แต่ต้องตรงตามตำแหน่งของมันนะครับมันจะมีตำแหน่งบอกอยู่ด้วยว่าเป็น Assault เป็น Defender เป็น Heavy หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ครับ โดยตรงนี้นะครับนอกจากตู้พิเศษกับตู้ธรรมดาจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ ค่อนข้างแปลกไปกับเกมกาชาทั่วไปนั่นก็คือว่าเมื่อคุณกดตู้พิเศษนะครับคุณจะได้บัตรสีเหลือง แต่ถ้ากดเอ้ยไม่ใช่ครับ ถ้าคนถ้าคุณกดตู้พิเศษนะครับคุณจะได้บัตรสีขาว ในขณะเดียวกันถ้ากดตู้ธรรมดานะครับคุณจะได้บัตรสีเหลือง ซึ่งอันนี้นับรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้หุ่นยนต์หรือตู้อาวุธ ซึ่งไอ้บัตรเหลืองกับบัตรขาวเนี่ยนะครับซึ่งบัตรขาวนะครับใช้แลกบัตรกาชาตู้พิเศษส่วนบัตรเหลืองนะครับใช้แลกบัตรกาชาตู้ธรรมดาคือมันไขว้กันครับ เพราะงั้นนะครับก็คือถ้าคุณต่อให้คุณกดตู้พิเศษเยอะแค่ไหนนะครับคุณจะไม่ได้บัตร สำหรับมากดตู้พิเศษซ้ำอีกรอบ แต่คุณจะได้บัตรไปกดตู้ธรรมดาแทน ในตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณชอบกดตู้ธรรมดามากกว่าคุณก็จะได้บัตรตู้พิเศษสำหรับไปสะสมเพื่อกดในรอบถัดไป เพียงแต่ว่าบัตรทั้งสองแบบนะครับจะจำกัดเดือนละสิบใบเท่านั้นครับ โอเคครับแล้วก็ขอมาสรุปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ E.T.E Chronicle นะครับเกมนี้ผมก็อยากจะบอกว่าสนุกนะครับแต่พอเล่นไปก็รู้สึกค่อนข้างเฉยๆ แม้มันจะเป็นหุ่นนะครับแต่อาจจะเพราะว่าการออกแบบมันก็เลยดูขัดตาไปหน่อย ไอ้ส่วนที่ตัวเท่ๆนะครับก็เป็นพวกระดับ S เท่านั้นแต่ติดที่ว่าถ้าอยากให้มันเท่ก็ต้องกดซ้ำให้ได้ ระดับ Triple S นะครับถึงจะปลดอีกร่างหนึ่ง เลยทำให้รู้สึกว่าเป็นภาระมากอยู่ อย่างไรก็ดีนะครับ เพราะว่าการที่เกมนี้มันออกเป็นแนวสายหุ่นยนต์ยังไงก็มองข้ามไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยเล่นไปอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เกมนี้ก็จะออกเป็นเกม พี ซี ในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ จะเป็นการแยกเซิร์ฟหรือเปล่า เพราะงั้นถ้าใครเล่นเกมมือถือนี้แล้วคิดว่า
暴れない。
จะไปเล่น พี ซี ก็ อาจต้องทำใจนะครับ ว่าอาจจะได้เริ่มเล่นใหม่ แต่ถ้าใครมี พี ซี แล้วคิดว่าเออฉันไม่อยากเล่นมือถือก็ไปรอเล่นตอน สิบห้า เมษายนได้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ
作戦報告書を書かなきゃいけないの。